อเห็นข่าวแวบๆนะคะ walk in ฉีดวัคซีนได้แล้วที่เชียงใหม่อุ้ยมีสายข่าวฉันส่งมาตลอดอะ สายข่าวฉันน่ะ ฉันมีสายข่าวสายสืบอยู่ตามหัวทุกหัวระแหงอะค่ะพอบอกแม่เป็นจะไปฉีดวัคซีนส่งมาพรึบเลยนะคะคุณนายหน่อยอย่างเงี้ยส่งที่ฉีด walk in ฉีดวัคซีนยังไม่ไปที ยังไม่ไปนะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่มันต้องมีเหตุผลแน่ที่ยังไม่ไปฉีด <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไว้ใกล้ๆจะได้ไปไหนแล้วค่อยไปฉีดนะคะเอออ้าวสวัสดีทุกท่านไปเรียบร้อยวันนี้นะคะปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณ เราคุยกันนะคะเรื่อง หาทางคลี่คลายนะคะคลี่แล้วก็คลาย หาทางคลี่คลายอย่าไปเร่งรัดรีบร้อนค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้มีต้นเรื่องด้วยนะคะมีประสบการณ์จริงจากสมาชิกช่วงนี้เราจะพูดถึงประสบการณ์จากสมาชิกกันเยอะเพราะว่าหลายท่านส่งข้อความมาแล้วปรินก็ไม่ค่อยได้นำมาพูดนะคะเสียดายเพราะว่ามันมีประโยชน์นะคะกับสมาชิกหลายๆท่าน อืม โอเคนะคะ อ่าแต่เดี๋ยวก่อนจะไปนะคะก่อนจะไปขอแจ้งข่าวมีข่าวมาแจ้งนะคะทุกคน ฟังกันให้ดีๆนะตั้งใจตั้งอกตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะคะ มีข่าวมาแจ้งค่ะ อ่าเมื่อกี้ลืม share screen ไว้ <laughs> นี่จ้ะ มีข่าวมาแจ้งนะคะว่าตอนนี้เสื้อมนุษย์มงคลนะคะทั้งเจ็ดรุ่นนะที่สมาชิกได้สั่งกันไว้นะคะมาถึงมือปรินเรียบร้อยแล้วค่ะเย้ <laughs> นะคะเสื้อมาแล้วนะคะแล้วก็เรากำลังอยู่ในระหว่างการจัดเตรียมเพื่อที่จะส่งให้กับทุกๆท่านนะคะวันนี้ที่ปรินจัดรายการอยู่เนี้ยนั่งหายใจฟืดฟาดอยู่เนี้ยค่ะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะวันนี้เราจะเตรียมการจัดส่งเพราะว่าของมาถึงเราเมื่อวานนะคะทยอยมาตั้งแต่วันก่อนแล้วก็เมื่อวานเพิ่งมาครบฉะนั้นวันนี้ก็จะต้องอยู่ในขั้นตอนการแพ็คการนำรายชื่อไปแพ็คของนะคะเอ่อปรินเข้าใจว่านะเราน่าจะจัดส่งให้คุณได้เนี่ยภายในวันที่สอง สาม สี่ ห้า พฤศจิกายนนะคะแล้วก็เผื่อเวลาให้ไปรษณีย์จัดส่งเราส่งให้คุณเป็น อี เอ็ม เอส นะคะเผื่อเวลาดังนั้นขอนัดอย่างนี้ว่าคนที่สั่ง pre-order เสื้อมนุษย์มงคลไว้ทุกรุ่นนะคะภายในวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะภายในวันที่สิบเป็นอย่างช้าคุณต้องได้เสื้อแล้วนะคะถ้าสิบพฤศจิกายนไม่ได้รับเสื้อให้รีบแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะมันจะมีกรณีตกหล่นโอนแล้วลืมแจ้งแจ้งแล้วไม่เข้าระบบแจ้งทุกอย่างถูกหมดแล้วแอดมินเมานะคะ <laughs> เมาแบบเขาแพ็คของเยอะเขาลืมเองตกหล่นที่เราตกหล่นที่ระบบตกหล่นที่ลูกค้าเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเราแก้ไขได้ทุกเรื่องนะคะจะรอรับเสื้อหรือจะเอาเงินคืนได้เลยนะคะแต่ว่ารอสักวันที่สิบนะคะให้มีการจัดส่งอาจจะถ้าถ้าไป จะส่งให้ทั้งหมดไม่ไม่ได้วันที่ห้านะคะถ้าไม่ทันก็จะเป็นวันที่หก เจ็ดประมาณนี้ปรินพูดเผื่อไว้แล้วกันเนาะภายในวันที่สิบพฤศจิกายนทุกบ้านทุกหลังคาเรือนที่จองเสื้อไว้ต้องได้รับแล้วนะคะถ้าวันที่สิบคุณไม่ได้รับค่อยแจ้งเข้ามาอย่าเพิ่งรีบแจ้งรีบแจ้งมันดูลุกลี้ลุกลนแล้วเดี๋ยวข้อความมันเยอะขี้เกียจเข้าไปอ่านนะคะเอ่อจะได้รู้ทีเดียวว่าโอเคถ้าใครที่วันที่สิบไม่ได้นี่มันผิดปกติละนะคะค่อยส่งข้อความเข้ามานะจ๊ะแล้วก็ส่วนใครที่จะซื้อเพิ่มนะคะหรือว่าจองไม่ทันจะซื้อรอบที่ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนนะคะรอให้ปริน ส่งให้เพื่อนๆที่เขาจองให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ดูก่อนว่ามีใครตกหล่นไหมจะได้รู้ว่าเสื้อเนี่ยเหลือไซส์อะไรบ้างแล้วก็กี่ตัวเพราะเราทำมาเผื่อไม่เยอะนะคะเผื่อไม่เยอะพอจบตรงนี้ปุ๊บจะได้รู้ว่าอ๋อมีรุ่นนี้นะคะไซส์นี้เหลือกี่ตัวแล้วเพื่อนๆค่อยซื้อกันนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่ทันก็รอนิดหนึ่งก็น่าจะไม่เกินวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะท่านที่ซื้อเพิ่มจะได้ซื้อในระบบได้นัดไว้อย่างนี้นะ มีกรีซสลบมาด้วย <laughs> จะได้ใส่แล้ว <laughs> นัดไว้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดส่งให้แล้วนะตั้งแต่วันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพฤศจิกายนนะคะโดยประมาณเพื่อนๆจะได้รับไม่เกินวันที่สิบเพราะว่าเราส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีทุกออเดอร์นะคะไม่เกินวันที่สิบพฤศจิกายนนั่งดูเลยปฏิทินวันที่สิบนะคะอ้าววันที่สิบเราไม่ได้รับรีบแจ้งเข้ามาค่ะตกหล่นจะได้จัดการให้นะคะแล้วก็ใครจะรอซื้อหลังสิบห้าพฤศจิกายนก็น่าจะได้ซื้อในระบบนะจ๊ะโอเครู้เรื่องนะชัดเจนนะคะทราบแล้วเปลี่ยน <laughs> ค่ะ เข้ามาก็ได้รับความตื่นเต้นเลยนะคะกรี๊ดรับโชคดีทุกเทปของแม่ปรินจริงๆใครพลังงานตกต้องฟังนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน <laughs> ตั้งใจฟังมากนึกว่าข่าวอะไรข่าวเสื้อค่ะนะคะขอบคุณไกด์คุณปรินพาเที่ยววัดดาราภิรมย์ร่มรื่นมากได้คุยกับต้นไม้อย่าลืมติดตามซีรีส์นะคะอาทิตย์ละวัดหรือว่ามั่วซั่วทัวร์ของเรานะคะ <laughs> มั่วซั่วทัวร์ พาทัวร์แบบว่าไม่รู้อะไรเลยนะคะไปด้วยกันไปรู้ด้วยกันที่หน้างาน <laughs> อ่าใกล้จะได้ใส่เสื้อแล้วเกิดมารวยเออทุกรุ่นนะคะทุกรุ่นที่สั่งไว้มาครบหมดแล้วค่ะ โอเคนั่นคือเรื่องของนะคะเสื้อนะ